อันนี้
ก่อนคะแนน
อันนี้เพนนะคะ เพน อันแม่ค้ายังปรุงไม่ทันโละไม่ทัน เลอะอีตังหะ <laughs> สองหน่วยค่ะ
มักเผ็ดได้ ไอ้เนนมาเผ็ด
อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ อันนี้คุณหมอ
กินเผ็ดกับเผ็ดแท้
มื้อเช้านี่ละ
เพราะว่าเรือใบเที่ยง
วันนี้มีโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ จาก เอฟ ซี แม่พี
ก๋วยเตี๋ยวยังไม่พอ
ยัง ก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหนก็ได้อยู่ โอ้มันตั้งหลาย
เพื่อโบสถ์ในสเกอันแฟ้มกระโบสถ์
มี แต่มันไปอยู่น้ำแม่อันยังอายุไม่ถึง
อ๋อ
โชคนะ
โอ้
โชคเน้นไรคนเน้นครอบ นี่นี่นี่
อันน้อยๆนี้เพื่ออันน้อยๆนะนะพูดน้อยๆนะ
นั่นยังมันน่ะ
แมน
แค่
ลูกเพื่อ
แค่
อ๋อ
บ้านอื่น
น้อยแสดงว่าน้อยแต่กระตู
เอาเอาถ้าเข้าเข้าไปก็เน้น
เออแล้วเนี่ย
ว่าหมูหมูแน่เน้นน่ะ
<laughs>
ไอ้เนนก็ไอ้เนนไอ้เนนไหมเหรอ
เน้นก็โอ้ย
อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยว นี่เป็นตาแซ่บแท้เด้อ
แซ่บไปได้ประกันปรุง
อร่อยมาก
สุดยอด
จาก
ฮะ
เอฟ ซี แม่พีบ่
ค่ะ เอฟ ซี จากสวีเดนค่ะ แล้วก็แม่พีด้วยสมทบกัน
อนุโมทนาสาธุบุญค่ะ
ค่ะ
นี่แม่ค้า
เอานี่
โละจนมือเป็นละวิ่ง
ลวกมีอันเดียว
นี่น้องพลอยนะคะมาช่วยแม่
ฮะโอ้ยังค่ะได้เลยใส่ถ้วยเอาถ้วยมาไหม
เจ้าภาพก๋วยเตี๋ยว
อ่าคุณมีนาสวีเดนค่ะ
มีนาสวี
มีนาสวีเดนค่ะ
มีนา
มีนาเมษามีนาเมษา
คุณมีนาสวีเดนนะคะเป็นเจ้าภาพโรงทานก๋วยเตี๋ยว ร่วมกับแม่พีกกอกแล้วก็น้องพลอยนะคะ
เดี๋ยวพระบอกกัน พระสวยๆสีชมพู
สีชมพูแบบ
สีชมพูก็ได้เจ็ดองค์นึงเลยน่ะ
แปดแปดอาจารย์ว่าแปด
แปด
อีกสี่สามเณรครบแล้ว
นี่ อันนี้เพลนะครับอันตอนเช้านี้คือ เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้เพลเพลแล้วก็
ก็ได้อันนั้น
แล้วแล้วครับบัดนี้
เณรครบแล้ว
บางทีเนนอาจจะบน
อ่ะให้ทำให้พระค่ะ
แปด
โอเค ยังไม่ถึงเวลาเท่าไหร่
ศาลา
มีนาสวีเดน จากสวีเดนค่ะแล้วก็ แม่พีพร้อมครอบครัวค่ะ แม่พีพร้อมครอบครัว
แม่พีพอพานสวัสดี
ซูม
ค่ะ
ซูมความอร่อย
ค่ะ เฮ้ยอันนี้ดีเขาซื้อเลย จางจังจางไม่นอกกำลัง แม่ค่ะจากบ้าการกกอกแซ่บแซ่บ ก็ได้บุญด้วยกันทุกคนเชื่อกันทำค่ะ
ทางนี้เรียบร้อยแล้วยังก๋วยเตี๋ยว อันนี้น้องเนียนเพิ่นไม่ฉัน เพิ่นฉันก๋วยเตี๋ยว อ่ะอันค่อยๆไปนะมิแม่นอันไม่ฮดเคาะงูลุงลำไผ่หรอบ่ พี่ลึกเท่าใดเดี๋ยวนี้นะ
วันนี้ใครเสียงไม่ดังหลวงพี่ดูด้วยหลวงพี่ปองหลวงพี่เออ่า อ่า ใครงงครับอาจารย์
วันนี้ โยมที่เป็นเจ้าภาพภัตตาหารก็คือ ชาวบ้านกกอกผู้ใหญ่บ้านนำด้วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แม่บ้าน แล้วก็คุณมีนาจาก สวีเดน และเจ้าภาพก๋วยเตี๋ยวก็คือแม่พีพร้อมครอบครัว สาธุอนุโมทนาเด้อ สาธุสุนันตุพลโตเยเทวาลุราชเจ้าผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์อยู่ในสี่หมื่นโยชน์แสนโกฏจักรวาล ขอเชิญทวยเทพเทวาทั้งหลายจงลงมาเป็นสักขีพยานว่าคณะญาติโยมได้ทำแล้ววันนี้ชื่อว่าบุญ บุญทานการกุศลทั้งหลายทั้งปวงนี้จงเป็นอนุภามินีติดไว้ให้ตามพวกท่านไปทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าจะไปเกิดในภพไหนภพใดก็ตามจะได้รับความลำบากในการทำมาหาเลี้ยงชีพจะได้ขาดตกบกพร่อง ขึ้นชื่อว่าความยากจนเข็ญใจไร้ทรัพย์อับปัญญานั้นอย่าได้มีอย่าได้เกิดแก่ตัวของคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้มาทำบุญวันนี้ ขอให้พวกท่านทั้งหลายจงพากันมีความสุขความเจริญด้วยอายุวันนะสุขภาระปฏิภาณธนสารสมบัติที่วัตมงคล อายุนั้นขอพวกท่านทั้งหลายจงพากันมีอายุยืนยาววันนั้นนั้นขอมีผิวพรรณผุดผ่องใส สุขะขอมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปพละขอมีพลังจิตพลังกายต่อสู้กับกิจการงานต่างๆที่พวกท่านทำอยู่นั้น ไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็ตามถ้าหากไม่ผิดคุณศีลคุณธรรมไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองแล้วจงพากันทำกิจการงานอันนั้น ปฏิภาณนั้นขอมีไหวพริบความคิดความอ่านเฉลียวฉลาดเฉียบแหลม ธนสารสมบัตินั้นขอพวกท่านทั้งหลายจงพากันมีโภคทรัพย์สมบัติเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านทุกคน ที่วัดมงคลไม่ว่าพวกท่านจะไปเกิดในภพไหนภูมิใดก็ตาม คำว่าหน้าตาภละขี้ริ้วขี้เหร่อย่าได้เกิดอย่าได้มีแก่ตัวของคณะศรัทธาญาติโยมผู้มาทำบุญวันนี้ จงเต็มรอบเต็มรอบดั่งดวงจันทร์ขึ้นวันเพ็ญสิบห้าค่ำปราศจากเมฆหมอกมาบัง ฉันใดก็ฉันนั้นทุกท่านทุกคนด้วยเถิดเจริญด้วยบุญเด้อ สัพพะโลภาวินิมุตโต สัพพะสันตาภวะติโต สัมภเวรมติกันโต นิ พุทโธ จตุวังภวัสสะปิติโย วิวัชชันตุสัพพะโลโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง ทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง อยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนเด้ออย่าทุกข์อย่าจนเด้อ ถือเลขเด้อมันถือลอตเตอรี่ ผู้ซื้อมาได้ก็ถือแต่รางวัลที่หก บ่ได้จักเสีย อาสามเณรยก ถาดอาหารขึ้นครับ ยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นเร็ว
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขออนุโมทนาสาธุ
ยกขึ้นครับยกขึ้น
สาธุสาธุค่ะ
ตั้งใจครับ
สาธุ สวัสดีค่ะ